ผลการออกรางวัลหวยฮานอย ฮานอยปกติ ประจำวันที่ 20 พฤษภาคม 2568 รางวัลเลข 2 ตัวล่าง เลขที่ออก 08 08 รางวัลเลข 2 ตัวบน เลขที่ออก 57 57 รางวัลเลข 3 ตัวบน เลขที่ออก 157 157 นี่ก็เป็นผลออกรางวัลหวยฮานอย ฮานอยปกติ ประจำวันที่ 20 พฤษภาคม 2568 ขอให้โชคดีมีชัย ถูกหวยฮานอยปกติ ได้รับเงินกันทุกคนเด้อจ้า ฝากไว้เด้อจ้า ซับสไครบ์ กดติดตาม และเป็นกำลังใจ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟัง แล้วมาพบกันใหม่ในเวลา 19 นาฬิกา 30 นาที ในฮานอย VIP สำหรับครั้งนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า